สวัสดีค่ะ พั้นช์ วรกาญจน์นะคะ วันนี้นะคะพั้นช์ก็ได้มาเป็นแม่ค้าขายน้ำส้มนะคะ ที่เอ่อพาราไดซ์พาร์คนะคะศรีนครินทร์นะคะ วันนี้มันก็เอ่อมีน้ำส้มแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นแบรนด์ของพั้นช์เองนะคะ ชื่อแบรนด์ว่า Som Punch นะคะ ก็ไม่ได้เป็นส้มน้ำส้มธรรมดานะคะ ก็จะมีเนื้อส้มผสมด้วยที่สำคัญเนี่ยไม่ใส่สีผสมอาหาร ไม่ใส่สารกันบูด แล้วก็มีเนื้อส้มค่อนข้างเยอะเลย ใครใครที่กินเข้าไปก็จะรู้สึกว่าแบบได้เคี้ยวเนื้อส้มไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็พั้นช์จะอยู่ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด อ่ามีมีงานตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ สิบแปด สิบเก้า ก็ใครที่เอ่อว่างหรือว่าไม่ได้ไปไหนมาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ แล้วก็จะมีพี่ๆน้องๆหลาย ๆ ท่านที่มีสินค้ามาขายกันเพียบเลยนะคะ มีดาราหลาย ๆ ท่านด้วย แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มาที่นี่นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อน้ำส้มของพั้นช์ได้นะคะ ที่เอ่อเพจ Som Punch Official นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับธุรกิจตัวนี้อะค่ะก็เริ่มทำมาตั้งแต่โควิดรอบที่ผ่านมาเลย ก็คือณตอนนี้น่าจะประมาณ เจ็ด เดือนได้แล้วค่ะ เข้าเดือนที่ เจ็ด ได้แล้ว แล้วก็ได้รับการต้อนรับที่ดีมากๆนะคะ ขอบคุณสำหรับเอ่อลูกค้าทุกๆคนที่สั่งซ้ำแล้วก็เป็นตัวแทนของพั้นช์ด้วยนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ฝาก Som Punch ไว้อีกเอ่อหนึ่งอย่างแล้วกันนะคะสำหรับงานของพั้นช์ด้วย